นักเตะลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดโดยเฉพาะโดมินิก โซโบสไลกับโมซาลาห์ที่มีส่วนสำคัญในการนำหงส์แดงเปิดบ้านพิชิตนิวคาสเซิล สองต่อศูนย์ ในเกมลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา และนี่ก็คือคะแนนผู้เล่นลิเวอร์พูลแต่ละคนในเกมนี้ อลิซงเบเกอร์ หกจุดห้า คะแนน ไม่มีจังหวะให้ต้องเซฟอะไรเลยแต่สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือความนิ่งและมีสมาธิกับเกมตลอดที่สำคัญการเปิดบอลเร็วยังคงน่าประทับใจ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เจ็ดจุดห้า คะแนน มีสมาธิกับการเล่นเกมรับไม่ปล่อยให้แอนโทนี กอร์ดอนกับโจวิลล็อกได้เล่นสบายๆ มีบางจังหวะที่เปิดบอลยาวให้ซาร่าได้ลุ้นเข้าไปสร้างความหวาดเสียว อิบราฮิมาโกนาเต้ เจ็ด คะแนน ยืนตำแหน่งได้ดีสกัดจังหวะสำคัญได้ตลอดเคลียร์ลูกโหม่งเด็ดขาดบางครั้งโชว์สเต็ปลากบอลเข้าไปในแดนคู่แข่ง เฟอร์จิล ฟานไดค์ เจ็ดจุดห้า คะแนน ตัดบอลได้ดีแข็งแกร่งในการดวลกับคัลลัมวิลสันสมควรได้รับการยกย่องให้เป็นหัวใจในเกมรับ คอสตาซิมิคาร์ด หก คะแนน เล่นติดติดขัดขัดในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นยกระดับขึ้นมาได้ดีแต่การเล่นเกมบุกและการเปิดบอลจากด้านข้างยังต้องพัฒนา อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ แปด คะแนน แสดงให้เห็นทั้งความฉลาดและความสามารถในการดวลกับแดนกลางของนิวคาสเซิลสร้างปัญหาให้กับเกมรับคู่แข่งได้เรื่อยๆและการยิงประตูเด็ดขาด ไรอัน กราเฟนแบร์ก เจ็ด คะแนน รักษามาตรฐานการเล่นได้ดีเหมือนเดิมการครองบอลเหนียวแน่นคุมจังหวะเกมได้ยอดเยี่ยมบางจังหวะโชว์ลีลาหลอกคู่แข่งจนหัวทิ่มและไม่เสียบอลง่าย โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เก้า คะแนน ปั่นป่วนแนวรับสาลิกาดงได้ทุกครั้งที่ครองบอลความเร็วและความคล่องตัวทำให้เกมรุกหงแดงอันตรายโชว์แอสซิสต์ให้แม็กอลิสเตอร์ซัดประตูและยังมีจังหวะเปิดบอลสวยๆให้ดีอาสกับคักโปแต่น่าเสียดายที่ไม่เป็นประตู โดมินิก โซโบสไล แปดจุดห้า คะแนน สวมบทบาทเบอร์สิบได้ยอดเยี่ยมความขยันและความแข็งแกร่งสร้างประโยชน์ให้กับทีมจังหวะจบสกอร์รวดเร็วเด็ดขาดเกือบยิงเพิ่มแต่บอลเฉียบเสาออกไป หลุยส์ ดีอาส แปด คะแนน ขยับมาเล่นทางซ้ายที่ถนัดและผลงานก็ยอดเยี่ยมโชว์สเต็ปก่อนแอสซิสต์ให้โซโบซัดประตูมีหลายครั้งที่ได้โอกาสเลี้ยงบอลเข้าไปป่วนเกมรับนิวคาสเซิลเกือบทำประตูได้ในครึ่งหลังแต่น่าเสียดายที่เข้าบอลช้าไปนิดเดียว ดิโอโกโชตา หก คะแนน ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ความขยันในการไล่บอลมีส่วนสำคัญในการช่วยทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลน่ากลัวที่สำคัญขยันวิ่งไล่กดดันนักเตะนิวคาสเซิลจนทำให้จ่ายบอลเสียหลายครั้ง ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม โกดี้คักโปแทนดิโอโกโชตานาที หกสิบสอง หก คะแนน ทุกครั้งที่ได้ครองบอลสามารถสร้างปัญหาให้กับเกมรับนิวคาสเซิลได้ตลอดมีลุ้นทำประตูแต่ซัดไปติดบล็อกจังหวะตีลังกายิงทำได้ดีแต่น่าเสียดายที่ไม่เข้าประตู วาตารุเอนโด แทนไรอันกราเฟนแบกนาที เจ็ดสิบหก หกคะแนน รับบทบาทตัวปิดเกมขนานแท้มีการอ่านเกมยอดเยี่ยมและตัดบอลสวยๆได้หลายครั้ง จาเรลคอนซา แทนเทรนอเล็กซานเดอร์ อาโนนาที เจ็ดสิบหก ห้าคะแนน แทบไม่มีงานหนักให้ต้องกังวลทำหน้าที่ประคองเกมรับและไม่ทำอะไรที่เสี่ยง เคอร์ติสโจน แทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นาที แปดสิบหก ไม่สามารถให้คะแนนได้ ดาวินนูนเยส แทนหลุยดีอาสนาที แปดสิบหก ไม่สามารถให้คะแนนได้